วัน วัน ที่เราเล่นมากินนี้ใช่ไหม
ไหน
กูลืมอัดคลิป เมื่อกี้กู
ว้าว
เมื่อกี้กูลืมอัดคลิป
น่าดีใจมากเลย
กูลืมอัดคลิป
เอ๊ะ ได้วางพระราชาแล้ว
เมื่อกี้กูก็ไม่คิด เมื่อกี้กูก็ไม่คิดว่ากูอัดคลิปนะกูเอออัดคลิปอยู่แหละ ไอ้เหี้ยกูกดเมื่อกี้กูลองกดกดดูตรงเสียงดังการเฉพาะคลิปไว้ ไอ้เหี้ย กูลืมอัดคลิป เป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากเลยกู ลืมอัดคลิป หยาบ อีไอ้คนหยาบคายกูไม่คุยด้วยอะ มีเกาะสามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อก่อนกูกับมึงก็เคยแบบนี้นะ แล้วก็น่าจะเป็นอีลีทด้วย แต่ตอนนี้เออ
โอ้กูจำได้อยู่ว่าตัวอะไรมาไม่รู้แม่งทั้งเพิ่มระยะทั้งความไวเหรอ
นั่นแหละแล้วแล้วก็ผ่านแล้วก็ได้อีลีท แต่ตอนนี้จำไม่ได้ช้ำว่าต้องเล่นไง แบบนี้นานชิบหาย อ่าครับท่านผู้ชมวันนี้ผมเล่นกับเพื่อนนะเออเออเออ ลืมลืมอัดคลิปตามที่พูดเมื่อกี้นี่แหละ เอ้ยอัดอัดคลิปทีเดียว กูต้องมากูต้องไปอัดคลิปใหม่มั้ยเนี่ย กูก็อุตส่าห์อ้อมเพลงตั้งนาน ลืมอัดคลิปเออกูลืมไปว่ากูต้องพูดเออวันกูลืมไปเลยว่าต้องพูดพูดสุภาพเนี่ยภาพตอนเล่นนี่ แล้วไงใครแคร์ตอนนี้โอ้ย เสียงการโทรเครื่องสูงมากเลย โอ้โหชัดชัดแจ๋วเลย รถนี่ โอ้ยมันก็มาและไอ้หยาบคายเอ้ยหยาบคาย ค่ะแม่ เอาไปทางไหนก็มีแต่ซุปเปอร์ตา จะดังแค่ไหน ยังไม่พอ ชีวิตนี้อะไรวะลืม จบตามนี้กูซื้อกูซื้อตัวอยากเงินหมื่นนึงกูน่าจะเหลือสองสามร้อย เชื่อกูไหมนี่เชื่อกูนี่วัน เราเจอ
เก็บเงินดีกว่า
เก็บเงินอัพอัพรถถังเหี้ย รถถังตาเทียโคตรแปดเดินตุ๊บ เดินจนแบบ ไม่สนใจเอออันนี้ใช่ฟาร์มกูไหมไม่ใช่ ฟาร์มกูอยู่ข้างหลังลืมไป อย่างคือขอลิ้นเล่า คลิปล่าสุดนี่ไม่มีคนดูเลยอะ ไม่มีคอมเมนต์ไม่มีดิสไลค์ไม่มี ไม่มีอะไรอะไรเลยอะ นั่นคือคลิปล่าสุด
ไปดู
คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะมีคนดูเปล่า ก็แอปตัดต่อมาอย่างดีแต่ไม่ใช้หรอกแอปตัดตัดตอนอะ เพราะเขาไม่สปอนเซอร์ ร้อยร้อย ตัดไม่เป็น กูอินเดีย อินเจียชานซี อินเดียจางเอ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 สี่สิบดีกรี เพลงจีนมันมีสี่สิบดีกรีเหรอวะ อย่าทำอะไรพามเลยครับ เฮ้ยลืมไปค่ะ ลืมไปกูอยู่หอ กูอยู่หอเนี่ยวันกูไม่อยู่บ้านกูลืมไป ก่อนจะกลับก่อนจะกลับก็น่าจะก่อนเปิดเทอมแล้วมั้ง นะ ได้ไหม เอ้า กูได้โรงงานใหม่แล้ววัน
โรงงานใหม่
เกิดกูที่โรงงานใหม่เลย กูเงินไปเป็นหมื่นสรุปไอ้นั่นสรุปโรงงานใหม่ต้องการเงินสามล้าน เสียดายแบบนี้ไม่มี auto skip อะ ถ้ามีคนจะได้แบบนี้ถ้าถ้ามีแบบนี้คนจะแบบดีเนาะ ผู้แทนจำหน่าย ดูมอไซค์ชนไม่ตายใช่ด้วย โดนรถจิ๊บชนก็ไม่ตาย วันนี้ วันนี้ไอ้วันขึ้นอีลีทเมื่อวานกับวันนี้รวมถ้านับเมื่อวานกับถึงวันนี้ สองวันถ้านับวันนี้ก็คือวันเดียว วันเดียวอีลีทกูเล่นมาสิบห้าวันกูไม่ถึงอีลีทเลย ฮือ เพื่อนปู
วางพระราชา
รถจิ๊บ ขี่รถจิ๊บ ส่วนรถจิ๊บกลายเป็นอันติเมตรถจิ๊บ รถจิ๊บอันติเมตรถจิ๊บกลายเป็นอันติเมตฟูลอาร์ม ไม่สิมันชื่ออันติเมตชุนะ โอ้ไม่มีเข้าบ้านกู ต่ออยู่อยู่อยู่หมู่บ้านร้อนไหมวัน อยู่ อยู่บ้านร้อนไหมวัน กูอยู่ในเมืองขอนแก่นเนี่ยร้อนชิบหาย แต่บรรยากาศนี่แบบบรรยากาศโคตร โคตรเหมือนจะมีฝน แต่กูพูดคำนั้นไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคำอื่น
มึงมึงจะบอกว่าฝนตกแล้วมึงจะบอกว่าฝนตกเหรอ
อืม อืม
ฝนตก
<laughs> นั่นแหละ ลิ้น ลิ้นกูเป็นอะไรไม่รู้พูดคำ พูดคำว่าลิ้น
มันคือลิ้นแต่งเลย
นะใช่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  ดูจากงูมากเกินไป กูคิดแล้วจ่างู
เป้มันหลุดมาเป้
จ่างูเลี้ยง จ่างูเลี้ยงแมวไล่สีไทเท พันประมาณห้าร้อยซีซี
เป้มันหลุดมาเป้มันหลุดมา
ไงเพื่อนรถถังเรามีรถถัง
เนี่ย
เออรถถังรถถัง ถังจิตมันนนจะออกมาตอนไหนวะเนี่ย
รถไถจิตเมืองนนท์
ไอ้เหี้ย รถแม่วัน
รถไถ
อือหือ ว่าหนาเดิมๆแบบเดิมๆตอนนั้นกูอัดคลิปลานตายแต่ไม่ใช่ขั้นโทรศัพท์นี้นะไม่ใช่เรียวมีเอ่อ เก้าไอนะ
โอ้ยกระตุก
กูอัดคลิปอีก
โอ้ยแหลกอะไรวะ
กูอัดคลิปอีกอันหนึ่งใช่ไหมไอ้เหี้ยเอ้ย อัดตั้งนานคุยตั้งนานยี่ห้ายี่ห้าประมาณสามสิบถึงยี่ห้านาทีไอ้เหี้ยเอ้ยไฟล์หาย โอเคเสียงเบากันเลยพี่กูตื่น สิบห้าคนไปทำงานกะดึกตอนเที่ยงคืนหรือตอนตอนสี่ทุ่ม คือคุณต้องอยู่ให้ได้ตีห้า ตีห้าเสร็จ แบบห้ามหลับห้ามนอนต้องเติมน้ำมันวิ่งเติมน้ำมันแบกน้ำรถเข้าเยอะก็ต้องวิ่งเติมน้ำมันวิ่งสแกนใจทำนู่นทำนี่ พี่กูหลับลึกกลับถึงบ้านปุ๊บหัวถึงหมอนปุ๊บตายเหมือนถ้าคนใกล้ตาย
ค้างเหรอวะ
ฮะ
อ๋อไม่ได้ค้าง กูไม่ได้ค้าง
มึงไม่ค้างกูตรงหนุ่มนะ คือราชาแต่น ผู้นำระดับ โลกใบนี้เอ่ย อยากให้เธอรักฉันหน่อยรักฉันหน่อยรักฉัน ขอเพียงแต่ว่า เดี๋ยวคือเธอ มีเธอคนเดียว ความจำกูก็ไม่ดี แถมลิ้นกูก็ไม่ดี นี่นี่กูเด็กนี่นี่กูยังไม่สามสิบกูยังไม่ขนาดนี้ถ้าสามสิบกู คุณมาจากอะไร ไปไทยกูจะด้วย ตอบไปเลยวันตอบไปไหมว่าไทย หรือมันไม่ถาม
ก็ตอบดิภาษาอังกฤษไม่เป็น
ไม่มันแปลถูเอ้ย มันใช่คนน่าจะอังกฤษแหละมันแค่ไปไทยให้เรา แทงเกอร์ ทันเกอร์แหละ ว่าน่าจะไทยอะ ไทยกลัวเลยเช่าหนีมา คนดูจะรู้ว่าเช่าหนีมาแปลว่าอะไร ขี่มอไซค์มอไซค์เว็บพัน ไม่สิมันคือจี ไม่สิมันคือ จี ที อาร์ ที่เอ้ยไม่ใช่ จี อาร์ ดิ เสือวะฟอร์ดเรนเจอร์เอ้ยไม่ใช่ฟอร์ด ตับ อื
โอ้ยตังค์ไม่พอ
แต่ไม่พอรถถังไม่ออกมา ชิบหายแล้วกู เหลือรถถังจิบมันน้อง กลับล็อบบี้กันไหมวัน กลับล็อบบี้กันวัน
เดี๋ยวครับจะรออะไร
กลับปะกลับ อู้
บ้านแตกขนาดนี้ยังจะอยู่อีกเหรอ
ใช่อู้อู้อู้อา อู้อีอา อืออี จบคลิปแค่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นภาพหลุดมากกว่านี้